วันพุธที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที เทศบาลตำบลบางกระทุ่ม นำโดย นายบุญสวนมณีท่าโพ นายกเทศมนตรีตำบลบางกระทุ่ม นายสมชายวิชุปัญญาพานิช รองนายกเทศมนตรีตำบลบางกระทุ่ม และนายจุฬาภรณ์ศรีฉิม รองนายกเทศมนตรีตำบลบางกระทุ่ม พร้อมสมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงาน ลูกจ้างเทศบาลตำบลบางกระทุ่ม ร่วมกันขับเคลื่อน นโยบาย บางกระทุ่มเมืองสะอาด
คือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย
ถนนสวยด้วยมือเรา ร่วมกันกวาดใบไม้
เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ
บริเวณข้างถนน สายสพอ บางกระทุ่มหมู่ที่ห้าเพื่อนำมาทำปุ๋ยหมัก
ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญ
เก็บขยะมูลฝอยสองข้างทาง
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้น
ตัดแต่งกิ่งไม้สองข้างทางให้สวยงาม และลดอุบัติเหตุกิ่งไม้หักทับถนน และสายไฟฟ้าสองข้างทาง
เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลหนักหนา